สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ DC Metanium นะครับ Shimano DC Metanium MG ตัวนี้รอบ 7 นะครับ DC7 มันเป็นมือสองญี่ปุ่นนะครับ ร่องรอยก็ สาหัสพอสมควรนะครับ มีริ้วรอยเยอะประมาณ 50-60% นะครับ หนักๆก็จะด้านบนนี่แหละครับ นอกนั้นก็รอยขีดข่วนขนแมว ตามอายุการใช้งานนะครับ ตัวนี้ ผม ล้างใส่จระบีชิมาโน่แท้ให้หมดแล้วนะครับ เช็คระบบภายในให้หมดแล้วลูกโป่งลูกปืน ระบบ DC นะครับ ได้ยินเสียง DC ไหม ตัวนี้ DC ตัวนี้ DC รอบตัวนี้นะผมสังเกตว่ามันจะ ดังเบากว่าตัวอื่นที่ผมเคยจับมาหลายๆตัวมันจะดังเบาอ่อนเสียงอ่อนนะเนี่ยครับ มันดังอุ้ยกล้องสั่น ผมก็จะแจ้งไว้ก่อนนะครับ มันทำงานได้ปกติระบบ DC นะครับ แต่ว่า มันผิดปกติที่ผมเคยจับหลายๆตัวมา คือตัวนี้มันจะเสียงอ่อน DC มันจะอ่อนเท่านั้นเองนะครับ กล้องสั่นดีจังเลย เห็นนะ ก็ทำงานดังหมดทุกโหมดนะครับ ต่อไปเป็นโหมด A นะครับ ตัวนี้มันจะเริ่มหนืดขึ้นเลย ตัวนี้จะ มาตัว W นี่มันจะหนืดสุดนะครับ นะ ตัวนี้จะหนืด ส่วนมากก็จะตีประมาณนี้แหละครับ M เนี่ยครับ ระบบภายในผมล้างเรียบร้อยนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ หมุนซ้ายรอบ 7 หาค่อนข้างยากนะครับ ในบ้านเรานะครับ หมุนซ้ายรอบ 7 รุ่นนี้ส่วนมากจะเจอรอบ 6 ส่วนมากนะครับ ราคาก็ตามสภาพเลยนะครับ 4,500 บาทพร้อมส่งนะครับ ไอ้หลาม เดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อย เปิดฝาให้ดู มันจะเด้งออกมาอย่างนี้ 4,500 บาทนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์จองได้เลยนะครับ